นะครับ ดกคักนี่ เนาะเอ้ยหน่วยบักไง ดู พี่น้อง เก็บหน่วยสิละหน่วยพอดี ขนาดนี้ นี่หน่วยบ่ทันพอใดเอาไว้ซะก่อนมันใหญ่ ส่วนนี้ใหญ่โพดบ่เอาครับนี่ทีม พี่หาคักก็หาเห็ดเอาโลด
บ้านนี้กินแต่ดอกแค่ดาก
นะครับ
มันเล็กน้อยก็
ดอกเอเลเลย ยังไปอีกได้หลายชุดอยู่นี่ เป็นดอกเนาะ ดอกมาเป็นหมากพร้อมได้อีกหลายชุดหลายหน่วยอยู่ อันนี้สุกแล้วอันนี้ อันนี้เด็ดทิมครับ นะครับเอาทิมครับนี่ นี่หลายเอาทิมกันหลายครับ
ส่งแล้วนะเปอร์เซ็นต์
เข้าบ้านกลับมาที่นี่คิดว่าอยู่นี่น่าจะดีกว่า
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะมันเสียวเขาบ้านคิดว่านะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เฮ็ดหยังอู
เก็บทั่ว
เก็บบักทั่ว บักทั่วหยังคือบ่มีข้าง นี่แหละครับวิถีชีวิต การทำงานในอิสราเอล เมื่อนี้ก็ได้มาเก็บหมากซุกินี่ครับ บ้านเฮาก็เอิ้นหมากสกอตบ่ บ้านนี้เขาเอิ้นหมากซุกินี่ บ้านเฮาเอิ้นหมากสกอตครับ หมากอื้อน้อย บักอื้อต้น ฟักทองต้น นะครับ เก็บจังไหนนี่เขาเขาเขาให้เก็บจังไหนนี่ ฮะ ใส่ใส่เก็บหน่วยจังไหน
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ใส่ใส่หน่วยมัน
นี่ของแท้
โอ้ย หน่วยใหญ่แท้ เปิดผู้ช่วยครู่จันออฟ จันออฟ แสดงว่ามืออาชีพเก่าเด้นี่ พีครับต้องพี ต้องพีหาครับ พีอย่างเดียว นะครับ เอาเก็บอะไรคือเด็ดเอาเด็ดเอาแท้ ฮะ บ่ พีพีพี
<laughs> ก็แสบให้ไปลวก เดี๋ยวขากลับก็เขาสิเอาหน่วยกำลังงามงาม
เพิ่นให้อยู่แม่นบ่
ฮะ
เพิ่นว่าให้อยู่บ่
ไอ้บ่เป็นหยังโอ้ยเอาโหลดแล้วอ่ะบะเขือพุ่น เอาบะเขือพอดีกินจะส่ง
สอบมาอยู่
เอากระสอบมา
เออเอาสอบมาอยู่ ถามก่อนนะเอาได้อยู่บ่เป็นหยังอยู่บ่
เอาแบบจูใจเลยบ่
เอามาหยังสอบ
เอาสอบมาอยู่
เอามาเฮ็ดหยังสอบ
เอามาใส่
สาวเขมราชเอาสอบมาใส่
ใส่เมื่อ
โอ้เขมราฐนี่มาเฮ็ดงานนี่แต่ละมื้อนี่ต้องพกกระสอบ
ตั้งใจเลยนะ กะว่าเป็นที่นะ วาย
โคก
ว้าย
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
บัดยามฉุกเฉินเด้เฮ็ดจังไดไปแก้ขัดตัวฉุกเฉิน
บ่ได้แก้ขัดตัว
ว่าได้ไหม
โอ้ยเอามาปูนอนเว้าไปหลาย
โอ้มาปูนอนโอ้ยว่าได้ไหม ว่ามาเก็บบันซุกินี่ก็สิเอาซุกินี่เป็นกระสอบ
โอ้ยว่าไปว่าไป
วาย เอาแล้วเนาะเรื่องที่บ่เอาข่อยนี่เอาแท้
<laughs> มาปูนอนบัดใด
ไปว่าไปเอาอยู่อันบ่หลายปานนั้น
ว่าได้ไหม
ข่อยเอาข่อยเอา ข่อยเอาแท้ละข่อย มะเขือดำนั่น
สอบมาน้ำอยู่เตี้ย
ครับ
มันก็
นี่แหละครับ ซูกินี่ บ้านเฮาเอิ้นหยังเกาะ
บวบ
บักบวบ
แม่น
หมักสก๊อตครับบ้านเฮาเอิ้นหมักสก๊อต
แม่นสปอร์ตต้องหา
ฮะ
สปอร์ตต้องหา
สก๊อต บ่แม่นติ หมักอิหยังซั่น
คือมากัน
น้ำมันบวบ
มันเป็นมาต้องหาก็คือมากัน ไม่ก่อน ใจใจรวมมือ
ว่าไปอีกบักอื้อต้น
อืมอืม
บักอื้อต้น
บวบต้นไปไงคืออยู่
บักบวบต้นบ่
เออยัง
เออ
บักเงืองเนี่ยนะบักเงืองคนละใส่กัน
นี่ครับ
พี่หวานมาเว้าโฆษณาเพื่อ
คัดแพ็คกล่องครับ ส่งนอกบ่ครับนี่
ฮะ
ส่งนอกคือขายในประเทศครับ
ไหนประเทศอะส่งนอกบ่ผ่านดอก
ส่งนอกบ่ผ่านแม่นบ่ขี้ร้ายแรง
มันครับมันอันนี้
นอกเราก็ยังสิส่งนอกอยู่
เขา คือพวกส่งนอกมันต้องคัดเกรดอย่างดีพู้นนะครับ
ไปส่งกับหู
อืม ขายในประเทศ ซุมดีๆก็ขายให้ในประเทศแหละครับซุมขี้ร้ายๆแหน่ก็ขายให้แขกอาหรับไป
อื
Okay.
มว่าได้ไหม
อืม กล่องหนึ่งจักโลครับนี่ ห้าโล
ประมาณ
ว่า
ห้าโล ถูกโลละสิบเชก กล่องละห้าร้อยพู้นแหล้วนี่
อ่า
นี่นะครับ
อืม
คัดแพ็คกล่องส่งตลาด เรียบร้อย นี่แหละครับงานแต่ละมื้อก็ได้ เร่ร่อนไปทั่วทีปครับ มื้อนี้มาเก็บหมากหยังแหน่บุนี่หมากสก๊อตหมากอิหยังเกาะไอ้ซุกินี อืม บ้านเราลางเที่ยก็เอิ้นบักบวบบักอื้อไปซั้นล่ะ
ว่านก่อนผมเพิ่งแล่นตามป่าเนาะ
อืม อันเพิ่นว่าแล้วนี่ไปไสเกาะ
เดี๋ยวมัน โทรมาบอกครับมัน
บ่แสดงว่าตุข่อยเฮ็ดเร็วโพดนี่ แม่นบ่
ว่าอยู่มาฮอดผมมาเอ้า เลี้ยวเลย
ปกติเจ้าเก็บโดนบ่ได้นี่บ่เที่ยงพุ่นบ่
เที่ยงหมดแล้ว
โว
สาม้สี่คน
ย
แต่เที่ยงหมดแล้ว
สามสี่คน อันนี้แปดคน ก็สิบังนี่ล่ะ
ก็มันเลยแยกกันไปนะถ้าเอามารุ่นเอามารุ่น
เป็นไงครับ
ยัง
เป็นไง โอ้ยงานเจ็บเอว
ปวดเอวเลยครับมืดมือนี่ครับ
งานเจ็บเอว เจ็บเอวคือกะลำบ่กะลำเจ็บเอวจังซี่บ่
เจ็บปวดแล้วครับ
ว้าย
ตอนนี้ก็พอได้อยู่
อืม
พ่อกระดำนี่ลำบากเด้อ นี่เหรอ
นี่ครับ ปลาบักซูกินี่ครับนี่ อันขาวๆทั้งพุ่นเป็นปลาองุ่นครับสวนองุ่น เมื่อนี้มาเก็บซูกินี่ ครับ ไปทั้งพุ่นบักเขียดำครับทั้งถุงขาวๆพุ่นบักเขียดำ ทั้งพุ่นเป็นอาหรับเก็บครับทั้งนั้น นี่แหละครับ ว่าแต่ ตะเว้นมีแสงตะเว้นขึ้นนี่โอ้ยคนไทยนี่มาเก็บหมากเก็บผลไม้แล้วครับ นี่แหละครับ เก็บ หมากซูกินี่ หมากสกอต กับบ่หลายครับ ค่าแรงกับมือละพันเจ็ดร้อยบาท พันเจ็ดร้อยบาทครับ ชั่วโมงหนึ่งกับสองร้อยห้าสิบบาทครับชั่วโมงหนึ่ง ทำงานในอิสราเอลครับ อืม ผู้ใดสนใจก็มาเด้อ รายได้ดีรายได้งามครับ เก็บหมากซูกินี่ได้มือละ พันเจ็ดร้อยพูนน่ะ แม่นบ่อาซิว บ่าวหนองบัว มือละพันเจ็ดร้อยบาทครับ แปดชั่วโมง
หมายอิหยังล่ะติข่อยก็ฮอดก็เคยเห็นนี่โอ้
อันไทยอุบลว่าจักก็หมากหยังว่าซั่นอยู่บ้านบ่มีว่าซั่นบ่เคยเห็น จักก็หมากหยังว่าซั่น
กินเป็นบ่บุ
อืม ไทยหนองบัวบัดคือว่าหลายแท้
อุบลบ่มีแหม
อุบลบ่มี
น้องบัวบ่อึดกินแต่ใดเท่าใดเด้อ
โอ้ย
หมองอุดมสมบูรณ์ตัวนั้น
เบิดเด้น้องบัวมันเบิดเด้
ส่วน
น้องบัวท่านเหตุการณ์นี้น้องบัว
สู่หนองบัวบ่ได้ซั่นน่ะหนองบัวนี่กินจนบ่อยากว่าซั่น
คือจัง
ดอกปานบักอื้อแต่ว่าหน่วยปานบักแตงจริง
หนองบัวมีทุกอย่างอยากกินหยัง
บอกให้เปิ้นมึงแห้งหลายน้องบัว
เอาได้หยังมาน่ะ อิหยังน่ะกระดาษหยัง
ครับผม
กล่อง กล่องกระดาษนั่นคือเป็นซั่น อืม โอ้กล่องกล่องใส่ ต้องพับพร้อม มาตรฐาน เออ เอาท่าเว้ย
บ่กันดารว่าบ่เคยมี
เอ้า
อืม
โอ้ กระดาษเป็นแผ่นคือเป็นกล่องได้เอ้า
เขมราฐนี่บ่ผ่านเขมราฐบ่รู้จักซุกินีนี่
เขมราฐบ่มีแหม
บ่รู้จักซุกินีนี่บ่ผ่านแล้วเขมราฐนี่
เขมราฐบ่รู้จักซูกินี่
อยู่โนนสังบ่ได้
โนนสังรู้จักอยู่ซูกินี่ เออเป็นกล่องแล้วบัดนี้ บ่ มาตรฐาน
เข้าก่อน พับข้างเข้าก่อนเออแม่น
เนี่ย เนี่ย
สาธิตการพับกล่องจากผู้ช่วยครูครับ
เฮ็ดไหนบัดเนี่ย
พับตัวนี้เข้า
จังได เอา
<laughs>
นี่เขาเฮ็ดไหนบัดเนี่ย โอ้โอ้
จังไดวะ
นั่นนั่นนั่นตัวอย่างนั่นตัวอย่าง
นี่บ่
เอา เอาเสียบลงไปเออ
อ๋อเสียบลงไปบัดนี้ โอ้
เดี๋ยว
ขดาษขดาษขดาษ
<laughs>
เอาเฮ็ดเบิ่งใหม่ดู
อ่าทำไมลูก
เอาเอา
นี่ไงวะลืม
พับพับขึ้นพับขึ้น
เอ๊ะ
พับเสียบก่อนไหม
โอ้โอ้
เออ
อันนี้ไม่เสียบเด็ก
เออ
นี่บ่
จะฝ้าวพับลง
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวลงก่อน
พับคางเขา
โอ้
อันมือจับมันพับเขาทั้งใน ส่วนน้อยๆนั่น
โอ้ โอเค
บ่เดี๋ยวเอา
อ่าเยี่ยมเว้
นั่นละนั่นละ
โอ้ยหนัว
นี่เขาข้างข้างในสิบัดนี้
พับลงมาเนี่ยเออ
เคยเห็นเนาะ
อยู่ลงเขาล็อก
เอานั่นลงน้ำสลักมันเออ
เอ อคือแล้วคือแล้ว
เป็นบ่บัดที่นี่
คือพอดี
พับอันนั้นเขาก่อนขามันทั้งใต้
โอ้
เออ
เออเอาขึ้นเทิง
อย่าให้เฮ็ดเป็นเด้อนี่
งออันนี้ลงบาทหนึ่งงออันขาวๆลงบาทหนึ่ง
บอกว่างานหมูเลยเด้อ คันเฮ็ดเป็นน่ะ
เออพับคางเขา
งออันขาวลง อันนี้ก้อนเอาลงอันนี้อันนี้เขาไปก่อน อันนี้เขาไปก่อน
อืม
หมูมาบอกเฮาแม่อู
เอออันนี้เขาออกแล้วเอาอันนี้ลงมาเนี่ย
หมูมาบอกเฮาแม่อู
งับลง งับลง
เอาเอา
คือบ่นี่
จะใส่สลักบ่ถือ
ถือกอยู่ภาพผมมันจำจำ
จะจะบ่ตรงเออจะบ่มันบ่มันบ่ถือล็อกมัน
เอาเอาดีๆเด้อไผถือไผบ่ถือเนี่ย
มันบ่ถือ นี่มันบ่ถือล็อกมันไง
ถือบ่นี่
แม่น
โอ้หากินเลย
ถือแล้วพี่เอาขึ้นมาจังซี่แล้วก็งัดลงมันมันบ่มันบ่มันบ่เป็นสัน
นี่แหมพับเขาอีกนะนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่เป็นสันไงมันก็เลย
นี่ เออ
โอ้ตายแล้ว
<laughs> นั่นนั่นนั่น
มันบ่ถือเหลี่ยมมัน
เอาอีก
จะเฮ็ดให้มันถือเหลี่ยมมันติพี่
ถือเยี่ยมใส่บะ
<laughs>
ไปถ่ายคลิปกัน
ไปอาบลาดแล้ว
ไปแล้ว <laughs> โอ้ ใส่ใส่เอาเอาใส่แขนมึงดูใส่แขนมึงดู ว้ายยาวขาศอกนี่ เอ้ย